อร่อยร้อยเดียวครับคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมากินนะครับอะไรก็ได้ที่มันอร่อยอร่อยแปลกใหม่มีไอเดียสร้างสรรค์งบประมาณไม่เกิน100 บาทเหมือนเดิมนะครับไม่รวมค่าจอดรถไม่รวมค่าน้ำไม่รวมค่าเดินทางวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากินอาหารเบสิกเลย คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ้ยเจ้าบ้านก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มเลือดหมูไม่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 วันนี้เราเจอร้านนี้นะครับผ่านมาพอดีเลยเขาบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ต้มเลือดหมูจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยครับอร่อยร้อยเดียว ว่าแต่ว่าครบหรือเปล่าเนี่ยร้อยเดียวโอ้พอดีเลย <laughs> เข้ามาในร้านแล้วแอบมาหาเจ้าของร้านหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า
ครัวเจ๊แอมค่ะ
ครัวเจ๊แอมนี่คือพี่แอมเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายอะไรมาก่อนครับเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรมาก่อน
แต่ก่อนขายข้าวต้มโต้รุ่งค่ะช่วย
อ๋อขายข้าวต้มโต้รุ่ง
ใช่ค่ะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่
อ๋อแล้วแยกออกมา
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเปิดร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กับต้มเลือดหมู
ยังมีอีกค่ะมีพวกตามสั่ง
มีอะไรบ้าง อ๋อมีตามสั่งด้วย
กะเพราทอดกระเทียม ผัดซีอิ๊ว
ก็คือร้านถ้าเกิดผ่านมานี่ไม่รู้คือร้านอาหารทั่วไปเลย
ค่ะทั่วไปเลย
แต่ที่มากกว่านี้คุณผู้ชมก็บอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาผมเลยต้องแวะมานะเขาบอกว่ามันมีแบบมิติใหม่ แห่งการกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ เป็นพริกหม่าล่า
ฮะหมายถึงว่ายังไงฮะเป็นแบบ
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ทั่วไป original แล้วก็เราจะมีซอสหม่าล่ากับพริกผัดหม่าล่าให้
อันนี้ให้เติมเองหรือว่าเราปรุงไว้ให้
เติมเองเพื่อว่าบางทีเด็กทานไม่อยากทานเผ็ด หรือลูกค้าอยากจะเผ็ดแค่ไหนก็เติมเข้าไปเลยค่ะ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันเข้ากันอ่ะ
ค่ะ เริ่มแรกคือกินชาบูอยู่ที่บ้าน แล้วซื้อซอสมา เอ้ย มันเข้ากัน
เข้ากัน
มีความคิดว่าถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะโอไหมแล้วมาลองทำดู
อ๋อ
เฮ้ย มันอร่อย
มันอร่อย
มันมีกลิ่นเฉพาะของมัน
อ๋อ
ซึ่งแบบว่ามัน work เลย
ถ้าคนชอบกินหม่าล่านี่คือชอบเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ มันไม่เผ็ดนะ เผ็ดแบบ
ไม่เผ็ด
นิ่มๆ แต่ถ้าอยากเผ็ดใส่พริกผัด พริกผัดของเราเผ็ดแน่นอน แต่พริกหม่าล่าเนี่ยหอม
อ๋อ อีกอันหนึ่งก็บอกต้มเลือดหมูที่นี่ก็ไม่เหมือนคนอื่นอีก
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ต้มเลือดหมูธรรมดา ต้มจืดเหมือนคนทั่วไปเราก็มี แต่ถ้าต้มแซ่บเป็นสูตรที่เราคิดขึ้นเอง ใส่โหระพา มีความเป็นต้มแซ่บอะหอมข้าวคั่วแต่
กลายเป็นต้มแซ่บเลือดหมูเงี้ยเหรอ
ใช่ มันเข้ากันอีกแบบ
ร้านนี้จะมี2เมนูที่แปลกก็คือมีก๋วยเตี๋ยวไก่พริกหม่าล่า
ค่ะ
แล้วก็มีต้มแซ่บเลือดหมู
ใช่
แล้วอย่างนี้เลือดต้องแยกกันไหม
เลือดเราจะมีเป็นเลือดหมูแล้วก็เลือดไก่ ซึ่งความ เนื้อสัมผัสมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วอย่างบางคนกินไก่เขาไม่ทานหมู
อ๋อ
เราจะต้องไก่ก็คือไก่ หมูแล้วก็คือหมู
ชามเท่าไหร่ฮะก๋วยเตี๋ยวไก่หม่าล่า
มี35 40 50
อ๋อแล้วก็จะเกิดว่าต้มเลือดหมูล่ะ
ต้มเลือดสตาร์ทที่40
40ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วพี่
เข้าปีที่6ค่ะ
ปีที่6แล้วแล้วเริ่มเปิดปุ๊บมีอันนี้เลยเปล่า
เป็นต้มเลือดก่อนค่ะ
ต้มเลือดก่อนธรรมดา
ใช่ค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้าถึง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นมีวันหยุดไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
แวะมาทานได้ร้านอยู่ไหนเอ่ย
ซอยวัดลาดปลาดุกค่ะ
วัดลาดปลาดุก
ติดกับอบต.บางคูรัดเลย ค่ะ
นะแวะมาคุณผู้ชมครับชื่อร้านว่า
ครัวเจ๊แอมค่ะ
ครัวเจ๊แอมถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมอร่อย100เดียว เดี๋ยวลองสั่ง2ชามเอาแบบธรรมดาก่อนลองดูก่อนเอาต้มเลือดต้มแซ่บเลือดหมู
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวไก่พริกหม่าล่า
ได้ค่ะ
ลองดูคุณผู้ชม ผมไม่เคยกินเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเรามาลองด้วยอร่อยร้อยเดียวกันขอบคุณแม่แอมมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พามาเพราะว่ามันเป็นมิติใหม่ของก๋วยเตี๋ยวไก่กับต้มเลือดหมูเลยนี่อย่างชามเนี่ยถ้าเกิดมาที่ร้านต้มเลือดหมูธรรมดาเขาก็มีนะแต่ว่าผมสั่งมาเป็นเนี่ยต้มแซ่บเลือดหมูนี่ปกติเราจะต้มแซ่บเล้งต้มแซ่บนู่นนี่นั่น วันนี้ครัวเจ๊แอมเขา create ต้มแซ่บเลือดหมูขึ้นมานะครับจะมีใบโหระพา มีเลือดหมูแล้วก็เครื่องเลือดหมูปกติเลยแล้วก็ปรุงมาให้เรียบร้อยเป็นต้มแซ่บเลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูก่อน นะฮะ ชิมกันดูก่อนนี่เอาน้ำก่อนเลยนะ เฮ้ย โอ้นะมันเป็นมิติใหม่เลยนะคุณผู้ชมพอซดไปนี่มันแบบโอ้แซ่บเลยอ่ะเผ็ดร้อน แล้วเลือดนี่เขาแยกนะเลือดหมูก็เลือดหมูเลือดไก่ก็เลือดไก่นะ ผมว่าดีเลยนะ รสชาติมาตรฐาน ที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมก็เติมมาเองผมว่าเลือดหมูก็ใช้ได้นะ เพราะผมแอบดูอ่ะ เขาทำเป็นว่าเลือดหมูเขาต้มใบเตยด้วย คือร้านเลือดหมูที่แบบทำดีก็จะมีใบเตยในการต้มเลือดหมูด้วยนะคราวนี้เรามาดูก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อน คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวไก่น่ากินมาก ชามนี้เริ่มต้นแค่35เองใช่ไหมฮะ35 บาทเองนะ โอ้ย ขอแบบยังไม่ปรุงก่อนนะ ยังไม่ปรุงก่อนว่า น้ำซุปอะไรต่างๆเขาเป็นยังไงเราลองชิมแบบว่า รส original ก่อน หวานนำ นะฮะเป็นน้ำพะโล้หวานนำเล็กน้อยผมว่าที่เขาทำแบบเนี้ย เพื่อให้เด็กทานได้แล้วก็เดี๋ยวรองรับเรื่องพริกไงเพราะใส่พริกไปมันจะเผ็ด ทีนี้มันเด็ดตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ยเขาไปเจอพริกหม่าล่าที่เขาต้องการแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เขาจะมีบนโต๊ะให้นะ แล้วก็ใส่ไปเลย เนี่ย เผ็ดร้อนขึ้นมาเลย ผมว่าเผ็ดร้อนในระดับนั้นนะ เนี่ยผมเผ็ดแป๊บเดียวรสหวอมาเลยอ่ะ ยังไม่เป็นไร โอ้โหเผ็ดนิดเดียวรสหวอมาเลย คราวนี้เราใส่พริกผัดลงไปด้วย แล้วก็พริกหม่าล่าด้วย ตามความชอบเลยนะคราวนี้ลองซดเลย ซดเลยเป็นไง โอ้ ใช้ได้เลยคุณผู้ชมใช้ได้เลย ผมบอกกันนะ เจ๋ง ผมว่าพี่ก็โชคดีนะค้นพบสูตรตัวเองได้น่าจะเป็นเจ้าแรกนะ ที่ทำแบบเนี้ย ที่เป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ พริกหม่าล่าแล้วก็ใส่พริกผัดน่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่ทำแบบนี้ นี่ดู ผมว่าคนยังไม่ค่อยรู้ร้านนี้ วันนี้รู้แล้ว ลองรีบมาชิมดู ร้านธรรมดาเลยบ้านๆเลย แต่ว่าอร่อยนะ ถ้าชอบเผ็ดนะใส่พริก2ตัวนี้แล้วจะอร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวผมกินต่อเดี๋ยวจ่ายตังค์เนี่ยพี่ครับมา เก็บตังค์ด้วย
ได้ค่ะ
อร่อย100 เดียวเท่าไหร่ฮะ
50กับ45เป็น95จ้ะ
95โอ้โหนี่เดี๋ยววันนี้พกมา1 2โอ้ดีนะทีมมันให้เงินมาพอดีเลยพี่อ่ะ100 เดียวครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องทอนครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก ลองแวะมากินดูคุณผู้ชม อร่อย100 เดียว ผมเชื่อเลยว่าคุณจะต้องติดใจนะฮะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว พริกเขาแซ่บจริงเดี๋ยวให้ตากล้องต่อแล้วกัน ตี๋อ้วนชวนหิว ร้านนี้ต้องลองนะฮะ แวะมาลองได้ครับคุณผู้ชมอร่อยได้ไม่เกิน100 เดียวต้มแซ่บเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ซอสพริกหม่าล่าไม่มีใครทำนะลองแวะมาได้ครับร้านนี้ครัวเจ๊แอมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอร่อย100 เดียวครับ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ